สวัสดียามเช้าครับวันนี้มาดูเรื่องการ เผาถ่านอีกอันหนึ่งนะฮะ อ่า มีคนที่จะเผาให้ดูคือเจ๋งนะครับ
ครับ
อันนี้
อันนี้เราก็จะพามาดูเตาอีกแบบหนึ่งฮะ อันนี้เป็นเตา Kontiki นะฮะ
คนที่กี่นะ
เตาอันนี้มีความโดดเด่นตรงที่ว่ามันสามารถเก็บเก็บน้ำน้ำที่เวลาเราดับอะครับ เอาไปเป็นน้ำด่างฮะ
อ่า อ่า
น้ำด่าง ก็น้ำด่างนี้ก็สามารถเอาไปทำเป็น พวก ซักล้างอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ไปทำพวกเหมือนเป็นตัวจับใบครับ แล้วก็ไปฉีดพ่นไล่แมลงได้ ที่อาจารย์กมลท่านบอกนะฮะ
น้ำด่างก็คือน้ำที่เผาจากถ่านเนาะ
ใช่ใช่ครับ ก็วิธีการจุดก็จะคล้ายๆกับเตา ตะยักเหมือนกันครับ
อืม
แต่ว่าอันนี้มันจะมีตะแกรงอยู่
อ๋อนี่
แกง
มันจะมีสองชั้นนะ
ใช่ครับ
มันจะแกง
ตะแกรงชั้นนี้ก็เหมือนกับแยกแยกชั้นถ่านฮะ แล้วเวลาเราดับน้ำก็จะอยู่ชั้นล่างนะครับ
อืม
ครับ
หลักการก็คือเก็บน้ำ
ครับ
น้ำที่เราดับถ่านเพื่อเป็นเป็นน้ำด่างในการเอาไปใช้งานกสิกรรมอยู่นะ
ครับ ก็ วิธีการจุดก็เราก็จะเอาฟืนเล็กอะฮะ เอาชิ้นเล็กๆมาเรียงก่อนนะฮะ เป็นลักษณะนี้
ก็หลักการเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
แก๊สนี่สะดวกเนาะทำให้เราเผา
ครับ
เอาไม้แห้งเล็กๆ
เอาไม้แห้งจุดไม้แห้งให้มันติดก่อนฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยเรียงไม้ขึ้นไปเรื่อยๆ
ก็หลักการ ลักษณะเตาคล้ายกันนะครับ
ครับ
ก็คือ เผาไฟให้มันเกิดติดก่อนข้างล่าง แล้วก็ทยอยเติมฟืน <coughs> คราวนี้ก็ เป็นแบบว่าของ
มัน จะติดยากนิดนึง เพราะมันมันมีบางชิ้นมันยังชื้นอยู่
เรายังเปียกอยู่นะ เราใช้แก๊สนะครับแก๊สในการเป่าพ่นนะ ให้มันแห้งแล้วก็ให้มันติดนะ
ครับ
ขั้นตอนแรกก็ใช้ฟืนแห้งหน่อย แล้วก็ทยอยใส่
ใส่ไปชิ้นเล็กๆไว้ก่อน
ชิ้นเล็กให้มันติด หลักการก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เมื่อไฟ ตัวนี้ติดลุกตรงกลางแล้วก็ก็จะดึงอากาศรอบข้างเข้ามา
ครับ
โดยผ่านวางที่ปากเตาลงมา แต่อันนี้จะใหญ่นิดหนึ่งเนาะ
ใช่ฮะ ตอนนี้เราขยับไซส์ของฟืนอะมาเป็นประมาณชิ้นประมาณนี้แล้วฮะ
อืม
เราเผา ก็จะเรียงไปฮะ ก็คือพอชิ้นเล็กติดแล้วปุ๊บเราก็จะเอาชิ้นใหญ่ ชิ้นชิ้นกลางๆเนี่ยฮะ
ชิ้นกลางๆนะ
วางทีหนึ่ง แล้วก็ ก็จะเรียงไปเรื่อยๆ ก็เอาเล็กสลับกัน แล้วก็จะใหญ่ใส่ไปเรื่อยๆครับ
อืม
แต่พอเวลาเรามาเผาชิ้นใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานานขึ้นอีกนิดนึง
เขาทิ้งไว้เลยว่ะ
ครับ ก็เผา
ประมาณกี่ชั่วโมง
ก็พอเวลามันจุดติดแล้วอ่ะ ก็ที่วัดกันอยู่ว่าประมาณ สี่ห้าชั่วโมงแล้วตอนนี้ครับชิ้นใหญ่
นะ แล้วนี่มันเตาใหญ่เลยนะ
ใช่ฮะ
ประมาณสักสองสามเท่าของตะยักษ์สองเท่านะ
ครับ มันจะได้อยู่ประมาณออกมาเป็นเฟิร์นประมาณ สามถึงสี่กระสอบครับ เป็นเป็นถ่านนะครับ
เป็นฐานสามสี่กระสอบแบบนี้นะ
ครับ
อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการแค่ถ้ามันติดแล้วก็ทยอยเนี่ย
ก็
ถ้าติดดีแล้วก็จะรักษาง่ายๆนะดูรอบนอกมาก็จะเป็น
ใช่ฮะใช่
ควันก็จะเริ่มหาย เคยเห็นนะครับที่ลมมันพัดมาเนี่ยมันก็จะหมุนตรงขอบขอบปาก แต่ถ้าไฟตรงกลางมันโหมแรงมันก็จะพุ่งนะ
มันจะมีช่วงที่เวลาที่ไฟลุกดีๆมันจะโหมแรงนะครับ
อืม ตอนนี้พอติดแล้วก็เริ่มเติมฟืนไปเรื่อย อันนี้เตานี่ได้มายังไงอันนี้
อันนี้เตานี้ <laughs> พี่แขกส่งมาให้ทดลองใช้ครับ
นันพินาการนันทนาการจากช่างแขก
ครับ
ช่างแขกโคราชอะไรนะ
ช่าง
เฟซบุ๊กอะไรนะ
ช่างแขกโคราชครับ
ช่างแขกโคราชเศรษฐกิจพอเพียงก็ป่ะ
น่าจะประมาณนั้นครับ
เป็นเตา KonTiki ก็ น่าจะเป็นทางอะไรนะอาจารย์กมลแก
เมื่อวานผมดูคลิปซ้ำอีกทีอาจารย์เป็นคนคิด
อ่ะ
เหมือนคนคิดแบบสร้างแบบขึ้นมา แต่อันนี้จะเป็นทรงแบบ
อ๋อจะ
มันจะเป็นทรงกลวยลงไปครับ
อืม เน้นที่การเก็บน้ำเนาะ
ใช่ครับ
นี่ครับมีชั้นสองชั้นเก็บน้ำ คือถ้าถ้าตัดตัวนี้ออกตัดไอ้ท่อนบนออกก็จะเป็นเตายาไดกินะให้โล่งๆอันนี้เสริม
ครับ
เป็นกลวยเข้ามาเพื่อจะเก็บน้ำด่างเอาไว้ใช้งานนะครับ นี่ถ้าติดแล้วก็แบบ
แล้วติดแล้วเราก็ค่อยๆเรียงไปเรื่อยๆฮะ เรียงไปเรื่อยๆจน ถ้าฟืนชั้นเนี้ยมันเป็นเริ่มเป็น ถ่านดีแล้วค่อยๆเติมไปครับอย่าไปเติมทีเดียว เลยอย่างเงี้ยถ้าเติมทีเดียวแล้วบางทีมัน มันจะมีบางช่วงที่เราเติมใส่เข้าไปเยอะมันจะดับไปเลย
อ่า
มันไม่มีช่องอากาศ
เติมไปชุดแรกก่อนเนาะ
ครับ
พอเติมมันติดเป็นช่วงช่วงอ่ะถึงจะเอาชุดต่อไปเติมใช่ไหมฟืนใหญ่
ใช่ครับ
นะลักษณะก็คือฟืนขนาดเล็กก่อน ตามด้วยฟืนขนาดกลาง แล้วก็เลี้ยงไฟให้มันติดนะครับอย่าใส่มากจนมันดับ
นะครับมัน ถ้ามันอันนี้มันไม้มันลักษณะมันยังมีสดอยู่ด้วยฮะ ก็คือ
มันหมาดๆนะ
ครับก็คือ ใส่เข้าไปแล้วก็เนี่ยทิ้งไว้สักพักอ่ะเราไปทำอะไรก่อนก็ได้ครับให้ไฟมันลุกโชนอ่ะแล้วค่อยมาเติมเดินกลับมาเติมอีกที
นะ อ่า อันนี้คือใส่ประมาณนี้นะใส่ฟืนเล็กแล้วถ้าไฟติดแล้วก็ทิ้งไว้ขนาดนี้แล้วรอ
ครับ ครับ
รอให้มันอบจนแห้งให้ไฟมันแห้งแล้วเกิดติดขึ้นมา
ครับ
นี่เราจะใส่ฟืนใหญ่มันขนาดกลางอะนะ
ครับ
ประมาณสักสองนิ้วเป็นท่อนๆเขาจะทิ้งไว้จนมันเกิดไฟชวดช่วง ก็จะมาเติม รุ่นใหญ่หรือว่าขนาด
เติมก็อาจจะเป็นไซส์เล็ก
ไซส์เล็กเพิ่ม
ไซส์เล็กประมาณนี้เพิ่มครับเพื่อให้เลี้ยงไฟมันโหมขึ้นมาอีกทีแล้วก็ค่อยเติมไซส์ใหญ่เข้าไป
เพิ่มให้มีเลี้ยงไฟ เพิ่มไซส์กลางไซส์ใหญ่เพิ่มไปอีกนะเนี่ย
ครับ
ถ้าติดแล้วมันก็จะ ลุกโชนเลยใช่ไหม
ครับ
กับเตานี้กับเตานี้มันต่างกันตรงไหน
โอ้อันนี้จะใส่ฟืนได้เยอะกว่า
เยอะกว่านะดูปริมาณ
แล้วก็
ปริมาณเตานะแตกต่างกันเลยนะ
แล้วก็ฟืนท่อนใหญ่
เป็นท่อนใหญ่
ได้ ประมาณน่องประมาณขาได้เลย
อ๋อ
แต่อาจจะต้องคอยดูไฟให้มันสุกให้ทั่วนิดนึง
แค่นะ อ่า การลุก ความร้อนต่างไหม
โอ้ความร้อนต่างกันเยอะมากครับ
อันนี้จะร้อนกว่าอันไหนร้อนกว่า
อันนี้ร้อนร้อนร้อนเยอะเลย
ตัวใหญ่ร้อนย้อนกว่าเนาะ
ครับ
แต่ว่าปริมาณเปลวไฟเป็นไงบ้าง
เปลวไฟ
การเผาไหม้
เพราะฟืนใหญ่เนี่ยเปลวไฟไม่ค่อยสูง
อ่า
มันไม่เหมือนพวกฟืนเล็กฟืนเล็กไฟมันจะเวลามันโหมปุ๊บมันจะ
จะชนกว่านะ
โชนกว่า
แต่ว่าก็ <coughs> ได้ปริมาณความร้อนนั้นใหญ่จะมากกว่า
ให้โหอันไหน
ได้ถ่านเยอะกว่าได้ฟืนที่ใหญ่กว่า
ได้ทานเยอะกว่า ครับ
รุ่นใหญ่กว่าอ่ะ
ครับ
มาดูการใช้น้ำลดน้ำดับเนาะ อ่ะ
พอมันหัวงอกเลยเอาว่า
พอถึงหัวงอกอย่างนี้นะ นี่นะ ถ่านที่เผาไหม้ดีแล้วก็จะเป็นหัวงอกอย่างนี้นะ ถือว่าแกร่งนะครับเนี่ย นี่น่าจะเป็นไม้มะขามเป็นส่วนมากเนาะ
อ่าใช่ครับเตานี้จะได้ไม้มะขามเยอะหน่อยครับ
นะ นี่คือถ่านไบโอชาที่เผาในระบบ Kontiki นะ เป็นเตาที่ใหญ่ ได้ปริมาณถ่านที่เยอะแล้วก็ เผา ฟืนที่ใหญ่ ก็จะต่างกับเตา ตายักษ์ตา อะไรนะตายิกิอะไรนะเตานี้ เตาตายักษ์เนาะ นี่ถือว่าหมดยัง
เดี๋ยวค่อยดูอีกทีครับถ้าควันยังไม่หมดก็เดี๋ยวลดอีกที
สังเกตดูถ้ามันยังมีควันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ครับ
ควันอย่างนี้แสดงว่ามันยังมีความร้อนเนี่ย มีโอกาสที่จะลุกลามเป็น เพราะว่าถ่านถ้าแห้งหมดก็จะ รออีกสักพักก็จะกลับดูอีกทีใช่ไหม อันนี้คือสิ่งที่มันเผาไม่หมดนะครับเลยแยกไว้ต่างหากนะ อันนี้คืออะไร
อันนี้คือน้ำที่ที่ได้จากในดับถ่านนั่นแหละครับ
น่า นี่คือน้ำนะครับน้ำน้ำด่าง
ครับ
ที่จากปริมาณ ข้างล่างเตาเนาะที่เราดับไปเนาะ
ใช่
เสร็จแล้วก็เอาตะแกรงแล้วก็ตักใส่
ใช่
ห้าห้าหกชั่วโมงได้ไหม
ห้าหกชั่วโมง
ห้าหกชั่วโมงนะ แต่ก็จะได้ปริมาณ
ตามฟืนเลยฟืนยิ่งใหญ่ยิ่งหนา
ฟืนใหญ่ แล้วก็ปริมาณถ่านที่เยอะนะฮะ